ฉากต่อไปนะครับ เชิญพบและสัมผัสกับ นี่คือ พระเอกนางเอกประจำทีมงานของเรานะครับ ร้อยห้าจุดเจ็ดห้า บันเทิงศิลป์ รับบทโดย ดีเจนโมและดีเจเป็นต่อนะครับ
ขอเสียงต้อนรับหน่อย ดาวรุ่งดวงใหม่ที่แรงที่สุดตอนนี้คือเขาทั้งคู่เลย
พอแล้วมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละเอาละ
พอแล้ว
อายเป็นอายเป็นอยู่เออเห็นว่ากันได้
ชายหนุ่มหญิงสาว รักกันมาแรมสิบปี ทั้งคู่รักกันมาก ทั้งคู่เดินคลอเคลีย สบตาท่ามกลางแสงแดดร้อนเร็ว ทั้งคู่สบตาสบตา ว้าว ชายหนุ่มหญิงสาวเดินไปท่ามกลางแสงแดดร้อนเร็ว ชี้นก ชี้โน่น ชี้นี่ ชี้โน่นแล้วก็ชี้โน่นนู่นนู่นเออ แล้วก็ชี้หน้าเฮ้ย ทั้งคู่เดินพลอดรักกันท่ามกลางแสงแดดร้อนระอุ ทั้งคู่รักกันมาเป็นแรมสิบปี แต่ไม่เคยได้เสียกันเลยเพราะอีนี่ไม่โอ้เพราะอีนี่ไม่ยอม ส่วนอีนั่นยอมตลอด เฮ้ย
ขอแย่งซีนนิดนึง เสียจะได้เกตเอาหลด ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ พอรู้เธอมาเปลี่ยนแปลไป ดังดวงใจ จะขาดร้อนร้อน
เธอลืมฉันลง ไม่มั่นคงเหมือนดังแต่ก่อน แฝงไว้ด้วยใจกะล่อน โยกย้อนหัวใจไม่จริง
น้องจ้ะ น้องจ้ะ ไม่พี่ลำบากมากเลยอะเดี๋ยวพี่ดึงนิดนึงมันหายใจไม่ออก มันหายใจไม่ออกนิดนึงนิดนึงโอ้ น้องจ้ะ น้องก็ร้องเพลงนี้ได้ด้วยเหรอจ๊ะ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าห้อย
พอแล้ว น้องจ้ะ น้องมองดูท้องฟ้าสิ ค่ำคืนนี้บรรยากาศช่างเงียบสงัดเสียเหลือเกิน ท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวส่องแสงระยิบระยับสว่างไสวัย
นั่นพ่อข้านะเว้ย
พ่อซื้ออย่าง
ซื้อไว้ แม่ซื้อแสงหลีกเลี่ยงเลี่ยงหลีกหลีกเลี่ยงไป
อ๋อ เออแล้วบอก ท้องฟ้าระยิบระยับเต็มไปด้วยดวงดาว
พี่จ๋า แล้ววันนี้เราจะมีอะไรอะไรกันหรือเปล่าจีจ้าพี่ขา
คู่ขี้เดียดทาห่วงดิ มานี่ น้องจ้ะ วันนี้บรรยากาศสงเงียบสงัดเสียเหลือเกิน มันเงียบมาก เฮ้ย นี่การแสดงไม่ใช่จริงนี่อีบ้า
เดี๋ยว มึงไม่ต้องตกใจเขาเขาจะตกใจมึงไอ้บ้าเนี่ย
เออ โอ้ย ก็อีกอะเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดระเบียบก่อนได้ไหมเออนิดนึงนิดนึง จ้ะ น้องจ้ะ ท้องฟ้าวันนี้จะเงียบสงัดเสียเหลือเกิน มองไปทางไหน มีแต่เราเพียงแค่สองคน ไม่มีคนเลยแม้แต่คนเดียว
แล้วพี่จ๊ะ
เออ
ใครตีหนูจ๊ะ
อ้าวเหรอเขาตีแล้วเหรอ จำซีนบ่ได้
ท่ามกลางแสงแดดอรไนโอทันใดนั้นเอง ชายหนุ่มก็คุกเข่าลง เอื้อมมือไปหยิบมือหญิงสาวอันขาวละมุน บรรจงจูบด้วยท่าทางรักหวงแหนเสน่ห์สหา พอ อาบังไม่ก็หืนเถอะ เออ
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวอีนี่ ลูกมึงเหรอ
บอจ้า
โอ้
ลูกตีนมันได้นี่อีนี่ หูอยู่
ชายหนุ่มคว้ามือไปหยิบมือหญิงสาว แล้วบรรจงจูบมือขาวเนียนนั้น พอ เหลียวพูดบอกว่า
มึงล้างมือบ่เนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่ จูบจูบมือหญิงสาวจูบมือหญิงสาว บรรจงจูบมือหญิงสาวอันขาวเนียน อันขาวมึงกับว่าขาว
คือจูบรู้แต่ว่ามัน
สมมติว่าขาวเนียนลงไปอย่างเดียว
คือจูบรู้แต่ว่ามันเข้มนิด
จูบรถนะเออจูบ พอแล้วเลีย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 
เอาจูบซื่อๆสาจะเสียเลือดถอ
แล้วแล้วบอกหญิงสาวบอกว่า
น้องจ้ะ แต่งงานกับพี่ไหม
ว้ายป้า ไม่เอานะ เขาเขินนะเนี่ยตายแล้ว
น้อง น้องฟังพี่ก่อนสิครับ น้องจ้ะน้องฟังพี่ก่อนได้ไหม
ทางนี้จ้าพี่ขาบักฟืดมึงทางนี้ค่ะ
ทางนี้
มึงวินมือมันบอก
อะไร น้องจ้ะ
อีนี่ก็แล่นเหลือเกิน
น้องจ้ะ น้องจ้ะ
ช่วยหาแมงเม่าให้พี่กินหน่อยสิจ้า ไม่ใช่
น้องจ้ะ
จ๋าจ๋าจ๋า
น้องจ้ะน้องฟังพี่ก่อนได้ไหม น้องจ้ะ
ห่วย
โอ้กูถีบอีนี่ซะหนอ กูทนไม่ไหวแล้วเอิ้นไปแล้วก็หันเลย
เฮ้ยเฮ้ยส่ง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 
โอ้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 พี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นเออพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่น
ไม่เอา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 งองงงงงงโอ้
พี่ล้อเล่น โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้โอ้โห น้องจ้าน้องจ้า
อย่าลวนลามนางเอกผมนะครับ
ผมครับ มา
ว่าราชาหนุ่มหญิงสาวก็เดินเคลียร์คลอกันเข้าไป เดินเคลียร์กันเข้าไป
ขอโทษนะ
กล่าวถึงชายหนุ่มซึ่งเป็นคู่รักมานานหลายสิบปีชายหนุ่มผู้นี้
พี่ล้อเล่น เจ็บจริงป่ะ
รักกันมานานปีเขาตามหาหญิงสาว เขาตามหาหญิงสาวของเขาเป็น เขาต้องกินเหล้าเมาไม้เพราะหญิงสาวท่านนี้ ฉากนี้พบกับ เอ็ม เค นะครับ ไม่ได้บอก
ทำกันไปได้ เอ้ย ทำกับเราเช่นนี้
ไอ้โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
เราไม่มีหัวใจ น้อง มีไงชายร้อน อยากย้ายกันตีป่ะ
เออ เออ
เฮ้ย โอ้ยผู้สาวเยอะแยะเลยวะ เฮ้ย รู้หรือเปล่าที่พี่เป็นแบบเนี้ย กินเหล้าอย่างเดียวไม่ได้หลับไม่ได้นอน
เฮ้ย
ไปมี
ปวดเยี่ยวเว้ยปวดเยี่ยวเว้ย
ยังไม่ปวด
เอายังเหรอ
รอก่อน
อะไรวะ
ความหวังเล็กๆน้อยๆที่จะได้เจอคนรักของเรา
เออ เออ ปวดเยี่ยวเว้ย
ยังไม่ปวด
ยังอีกโอ้
เดี๋ยวก่อน
คือนั่นปวดแต่ว่า
อีกนานไหม ถึงจะได้เจอคนรักของเรา
ตอน ตอนกูเขียนบทกูบอกปวดแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้หลังนะ
โอ้ ทำไงดี เอ๊ะ
ปวดเยี่ยวเว้ย
ยังครับ
ยังนะ
ต้นไม้ใหญ่
อยากอ้วกว่ะ
ยังครับ
เอานะ
ต้นไม้ใหญ่
อ้าว ได้เสียกันแล้วทางนี้
มันบอกมันคบมาดูแล้วบริษัทเทียนะ
ระวัง
คบกันมาหลายปีไม่เคยได้กันเลยกูเอาซะบ้างเลย
รู้ไหม เฮ้ย มันรอมึงเยี่ยวมึงรู้ไหมเออ อย่าเพิ่งลวนลามกันนะจ๊ะ
ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยต้นไม้ใหญ่ความหวังเล็กๆน้อยๆของเรา
เออ
หวังที่จะเจอผู้หญิงคนนั้นมันเลือนลางช่างน้อยนิด
อืม เออ
เอาเป็นว่าต้นไม้ใหญ่ความหวังอย่างหนึ่งของเรา คือถือเลข
คือเราจะเยี่ยว
ยังถือเลข
ยัง
เดี๋ยวขอเลขแน่
โอ้ย มึงจะขอเลขอะไรตอนนี้เอา พูดนะ ขอเลขนะเออเดี๋ยวกูขอให้เดี๋ยวกูขอให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอเลขเลยโอ้ยขอเลขขอเลขขอเลขขอให้ได้เด็ดๆนะขอเลข เออ อ่ะ ขอด้วย เออเอาขอเลขสาธุโอ้ย ท่านเดียวนั่นเอง ชายหนุ่มก็เหลือบเห็นหญิงสาวเหลือบเห็นหญิงสาวเออแล้วเดินเข้าไปหามึงลืมตาสิเหลือบเห็นหญิงสาว
ฟ้าใช่ไหม
เออ
ฟ้าจ๋า ฟ้า โอ้ย โมแมน โมใจฟ้าแล้ว เออ
ฟ้า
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 ฟ้าจ๋า โถฟ้า ฟ้า
ฟ้าอะไรวะ
ฟ้ารู้ไหม
ฟ้าอะไร
ฟ้ากะจุดดังดำ
โอ้ย ใช้เซนทาร่าสิ
ต้องเซ็นทละเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนแน่เฮ้ย
เดี๋ยวผมพากให้ดีกว่าผมพากให้
ฟ้าจ๋าเอา
ผมพากให้ดีกว่า
ช็อตเด็ดเลย
เออช็อตเด็ดเลย
โอเค
ผ้าจ้า
ฟ้าจ๋า
ฟ้าฟ้าอย่าผ้า
ฟ้า
เออ
รู้ไหมที่พี่เป็นแบบนี้
เออ
เพราะว่าพี่
กินเพียวๆพี่กิน
พวกมัน กินเพียว
ไม่ใช่
ฟ้า ฟ้าจ๋า
จ้าเว้ย
ฟ้า
อ้าว ตายแล้ววะ ตายเฮ้ย โอ้โหมันคือถีบค่อยๆนะเว้ย
งานนี้ทุ่มทุนสร้างมากเลย
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวนางเอก เก็บเงินไหมเฮ้าเงินเงิน นมนมอยู่ไหนนม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวนมนางเอกเสีย นมอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวทำไมเอานมมาใส่ล่ะเอานมเป็นนม
อาจ๋า
ถีบ
รู้ไหมท่าตะกี้นี้
เออ
พี่ไปฝึกมาตอนที่พี่ตามหาฟ้า
เออ
พี่ไปเรียนยูโดมาพี่ขอโทษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่นี่ไม่ใช่ฟ้า
มึงเรียนอะไรมาก็ช่างเถอะมึงจะเรียนอะไรมาก็ช่างเถอะกูถามก่อนนิดนึง กูจะถามมึงว่ามึงรู้จักมาไหม
สี่
กูไม่ได้ให้มึงมาถีบเนี่ยเนี่ยกูเจ็บนะเนี่ย
บอ
เออ
เออ
อู้
เอ้ยเมาเว้ย
เป็นไรบ้างจ๊ะ
ไปหากินเหล้าดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งทะเลาะกัน จะทะเลาะกันไปทำไมเนี่ยฮะ ไอความรักนั้นมันไม่ใช่สิ่งที่สวยงามมาก มันเป็นเรื่องของปัจจัยสี่ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ใจขืนขมชั่วนิรันดร์
พี่เล พี่เลวาจ๋า พี่เลวาจ๋า
เดี๋ยวก็ทะเลาะกันอย่างง้นเดี๋ยวก็ทะเลาะกันแบบนี้
ลาวดีนะ พี่เลวาจ๋า
อะไรเนี่ย
พี่เลวาจ๋า
แล้วใครเนี่ยเดี๋ยวก็ถีบกระเด็นเลย
เว้ย แต่งตัวคือเป็นธรรมะธรรมโมยังก็จะถีบมา
พี่เลวาจ๋า นั่งได้บัวค่ะพี่เลวาจ๋าเอานั่งซะพี่
เอาก็มาถอดส่ง
มันไม่มี
มันมีส่งดีนะมึงใส่ส่งมาก
มานี่พี่เลวาจ๋า
หรือจะเอา หรือจะเอา
เอาใส่ก่อนค่ะ ใส่ก่อน
บอก
เออถือไปแบบนั้นแหละถือไว้ถือไว้
บอกแล้วว่าอย่าดึงยิ่งมัดไม่เป็นอยู่โอ้ย
ถือ ถือไว้สิก็กุมมาถึงโง่จริงเลยนี่แหละไม่ใช่ลูกครูเป็นแบบนี้เลย
พี่เลวาจ๋า พี่เลวาเอ้ย
เศร้า
ไปไหน เศร้าครับโศกโศกโอ้ยคนไทยมาเศร้าเนาะ เดี๋ยวถ้าผมโศกพี่บอกว่าเศร้านะ
ลาวดีนางเอ้ย
เศร้าอีกแล้ว
พี่เลวาจ๋า
ถามไม่กิ้งไงเนี่ย
อะไร
และอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวก็ถีบกระเด็นเลย
โอ้ยอย่าได้ผัวค่ะ
อยากได้ผัว
จ้า
แล้วจะให้ทำไง
เดี๋ยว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 
อย่าได้ผัวค่ะ
จะได้ผัวดิ
อย่าได้ผัวค่ะ
เขาพิษเขาพิษสิ้นบ่ดิ
ผมว่างั้นแหละ
ลาวดีนางเอ้ย
เศร้า
เศร้า
มึงอย่าทำให้กูโมโหได้ไหม
ครับค่ะ
อย่าทำให้กูโกรธ
จ้า
เดี๋ยวกูโกรธแล้วจะอยู่ไม่ได้
ขอโทษค่ะ
เดี๋ยว ถามก่อน นี่มึงโกรธแล้วเหรอ
โกรธแล้ว
ไหนโกรธมันใหม่สิ ด่ามันใหม่สิ
เดี๋ยวกูถีบกระเด็นเลย
เดี๋ยวกูถีบกระเด็น
ฮะอะไรนะ
กูถีบกระเด็นเลย
ถีบกระเด็น
กูถามหน่อยอีกทีนึง มึงเคยเกิดที่สุดในเคยโกรธที่สุดในชีวิตมีไหม
มี
มีครั้งไหน
ครั้งนี้
ครั้งเนี้ย
ครั้งเนี้ย
โอ้โหไหนมึงด่ามันใหม่สิ
เดี๋ยวกูถีบกระเด็นเลย
โอ้โหเดี๋ยวกูถีบกระเด็นเลย อีน่ะกระสร้างว่ายานมันนี่
เอา
เขาด่ามึงนี่
ตี
เออเขาด่ามึง
โทษนะกันว่ายาน
มึงว่ายานเนี่ยมั้ย
ยานดีโอ้ยาน ยานดี ยานยานไล่ไล่
บอกแล้ว
ใส่ละ ใส่ ยันใส่ละ
บอกแล้ว
สูงสูง
ห้าร้อย
ครับ
รับตังค์ก่อน
อ้าว
อังละร้อย
ถีบนี้หนึ่งร้อย ถีบนี้หนึ่งร้อย ถือถีบบ่ได้พ่อสาว อ้าวมาแล้วสาวหนึ่งมาขอบคุณครับ หนึ่งร้อยขอบคุณครับคุณแม่อนามัยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอ้ย
เดี๋ยว
หนึ่งร้อยบาทขอบคุณมากคุณแม่
เดี๋ยวรับตังค์นี่มันไม่มีในบทเลยพี่
ลูก แม่รับไม่ได้หรอกครับแม่ก็ต้องรับแต่ลูกรับได้ครับร้อยหนึ่งลูกรับได้ครับแม่
มัน
พี่มาหาคะ เมื่อกี้ถีบเลยคะ ถีบกี่ทีคะ แล้วเจ็บไหมคะ เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
เออใช่ แต่กูนี่เอลเขียนเลยเว้ย พี่คะอยากได้ผัวค่ะ
อยากได้ผัว
จ้า
จะให้ทำไงอ่ะ
เอากระหาไห้ที่ล่ะ ถามโง่ๆอีกแล้ว
หรือมันจะเอา
ไม่ไม่ใช่ไม่
เอาละ
ไอ้หมอนี่มาส่งคีดูเดี๋ยว พี่พี่คะบังบังแสงให้หน่อยโอ้บังบังบังตะเวนให้หน่อยกับแสงชื่อแม่ค่ะ
ร้อนก็เป็น
ตอนซ้อมไม่มีไม่มีแดดค่ะ
ร้อน ร้อนก็เป็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าพัง
อ๋อ
ก็อยากได้ผัวค่ะ
อยากได้ผัว
จ้า
อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะช่วย
เชื่อยังไงคะ
ช่วยเดี๋ยวมีลูกศิษย์อยู่
มีลูกศิษย์เลยคะ
อ่าคนหนึ่ง
ค่ะมาค่ะ
อ้าวอับดุลเลยลูกศิษย์ลูกศิษย์อยู่ไหนเนี่ย
พ่อจ้า พ่อพ่อแม่ไปไหนจ้าพ่อ ตายแล้วแม่ไปใส่ หากินแมงเมาตั้งไหนได้มา
เอาลูกศิษย์หายไปไหนเนาะเห็นหาสิ
ลาวาดีนางเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้วมั้ย
นี่ นี่เหรอวิชา
ใช่แล้ว
วิชาแค่นี้
ยังมีอีก
มี อาจารย์ วิชาแค่นี้ไม่ได้กินผมดอกผมเบิ่งแล้วมีของดีเลยมาอวดก็อวดไป
มีมีก็เอาเป็นว่า ให้ลีลาวดีเลือกใช่ไหม
ครับโอ้ค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
ก็ให้แสดงความสามารถกัน
ให้แสดงความสามารถเก่งอ่ะ
ครับ
มีคนบ่ค่ะ
มี
ขอหน่อยครับขอคนมาแสดงความสามารถลีลามันจะเลือกคู่
อ้าว
เฮ้ยไอ้เมามึงจะได้เมียไหมมึงลุกมึงลุกขึ้นเลย มึงจะได้ไป เอาไว้ก่อนต้นไม้ไว้ก่อนลุกขึ้น สองสามเอ้า
ทำน้องไหนครับ
ทำมันยกลอง
ไม่ใช่
โอ้ตึงๆเนาะโอ้ยคือเรื่องมากแต่ว่าตึงๆเนี่ยก็ได้
ขอดนตรีขอดนตรี
ตึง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 
มันยกล่องรังทองแดงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
ให้มันได้ feel หน่อยครับ ให้มันได้ feel หน่อยนะเอาแบบให้ได้ feel หน่อยไม่ใช่หน้าตายขนาดนี้เอาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เฮ้ยฮัมเฮ้ย มันลวนลามกันดีจริงอ่ะตึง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 
มันยกล่องรังทองแดงไทย
สาวสาวหน้ามนทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครล่ะใครล่ะ
หนึ่งซุ่มปัญญาอ่อน
มันบ่ทันสมัยเลยมูเขาสี่แยกมันหัวสตาร์ทออกจากรถนี่ห้าหัวมันเนี่ย เออ เอาคุณแม่มาแล้วนะเอาใหม่เปลี่ยน มาบักมึงอยู่ทั้งนี้บักนั่นมานี่ มึงตีบักไหนก่อน เออ เดี๋ยวเดี๋ยว เออแล้วมันจะรู้ไหม ผมจะบอกนะ เริ่มจากโป๊ะถึงโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงตึงมึงมั่งกูมั่งฟัดกันคนละทีมึงมั่งกูมั่งฟัดกันคนละที รูเดียวเท่านี้รูเดียวเท่านี้ วับแชร์วับแชร์วับแชร์ไว้เข้าใจนะฮะ เอ้าสองสาม
โป๊ะถึงถึงโป๊ะถึงถึงถึงโป๊ะถึงถึงโป๊ะถึง
มึงมั่งกูมั่งฟัดกันคนละทีมึงมั่งกูมั่งฟัดกันคนละที ใครล่ะใครล่ะ
ไม่ใช่ ของมึงน่ะ มึงมั่งกูมั่ง ไอ้นี่มันเมาจริงนะเมาแล้ว
โดนเพียวๆไปเมา
มึง มึง
เมาจริง
มึงต้องว่ามึงมั่งกูมั่งมันเออรูเดียวเท่านี้เออ รูเดียวเท่านี้รูเดียวเท่านี้ รูเดียวเท่านี้รูเดียวเท่านี้ วับแชร์วับแชร์วับแชร์ไว้เข้าใจนะฮะ เริ่มใหม่นะคะ สองสามเอ้า
โป๊ะถึงถึงโป๊ะถึงถึงถึงโป๊ะถึงถึงโป๊ะถึงถึงถึง
มึงมั่งกูมั่งฟัดกันคนละทีมึงมั่งกูมั่งฟัดกันคนละทีรูเดียวเท่านั้นรูเดียวเท่านั้น
ใครล่ะใคร
ไม่ใช่มึงต้องวับแชร์วับแชร์วับแชร์ไว้บักภาคอย่ามึงเอ้ย บ่คือดอกพี่น้องลีแล้ววันนี้บ่เป็นจะได้ผัวดอกเบิ่งแล้ว บ่เป็นจะแตกจักบักบักนี่บ่มีบักได้เรื่องจักบักเลย เบิ่งเลยลีบาดี ลีลาบาดีนางเอ้ยบ่เป็นผัว บ่เอ็นตาเลยเว้ยตาใดดอกบ่เป็นจะแตกจักบัก บ่บ่มีแต่ เนี่ย สุขก็บ่ปากบ่เบา
กับ ก็จะให้ปลาแค่เบ้าจังไหน
บ่ บ่เบาเลยบ่บ่หยังเลยบ่
บ่
บ่หยังเลยบ่
บ่
บ่กับบ่พ่อกับพ่อพ่อแต่กับแม่นมันนี่วันมาเลยบ่
เบ้าที่
พอแล้วพอแล้วพอแล้วสุ
มึงคือเรื่องมากมึงเดี๋ยวมึงจะบาดมึงกันนะมึงไปเลย ฮะคือเรื่องมากแต่เหรอ มึงก็คือเรื่องมากค่ะแท้
ใครล่ะใครล่ะ ใครเห็นมันมั่งช่วยถีบมันหน่อยเร็ว
นี่คือศาสตร์และศิลป์แห่งการแสดงเพราะฉะนั้นการกระทำไปทุกอย่างเพื่อความบันเทิงของพี่น้อง มีอะไรคำพูดไหนมีวาจาไหนกิริยาไหนที่ไม่ถูกต้อง ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับถ้าพี่น้องอยากโหวตอยากเชียร์ ต้องซื้อพวงมาลัยให้พวกเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณพี่น้องที่มาปรบมือกับ ร้อยห้าจุดเจ็ดห้า นะครับ